สวัสดีครับ ต่อไปเป็นกรณีศึกษาในการเพิ่มตำแหน่งฝ่ายแล้วก็แผนกของบริษัทนะครับ เราจะไปที่โปรแกรมนะครับ เราจะไปที่ฐานข้อมูล เราจะไปที่โครงสร้างขององค์กรนะครับ แล้วมาที่เพิ่มแก้ไขตำแหน่งก่อนนะครับ ดับเบิลคลิก ตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งใดๆนะครับ เราจะเพิ่มโดยกดเพิ่มนะครับ รหัสเราจะใส่รหัส 01 นะครับ ชื่อภาษาไทย ตำแหน่งผู้จัดการนะครับ เรากดบันทึก ต่อไปนะครับ 02 ตำแหน่ง ชื่อภาษาไทยพนักงานขาย แล้วก็กด F10 นะครับ ต่อไปนะครับ 0 รหัส 03 ชื่อภาษาไทย ตำแหน่งพนักงานบัญชีขีดการเงินนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จก็กด F10 นะครับ แล้วก็กด Escape ออก กด Yes นะครับ เราก็จะได้ชื่อตำแหน่งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็กด Escape ออก ต่อไปนะครับ เราจะใส่ชื่อเพิ่มและแก้ไขรายชื่อฝ่ายนะครับ ให้ดับเบิลคลิก ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เราจะกดเพิ่ม 01 ชื่อภาษาไทยขายนะครับ ฝ่ายขาย กด F10 นะครับ เพื่อบันทึก ต่อไป 02 รหัส 02 ฝ่ายบัญชีขีดการเงิน แล้วกด F10 บันทึกนะครับ เมื่อเราบันทึกเรียบร้อยแล้วก็กด Escape ออก กด Yes เราก็จะได้ไฟล์ขึ้นมา 2 ไฟล์นะครับ ก็คือฝ่ายขายและฝ่ายบัญชีและการเงิน เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Escape ออกนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเพิ่มและแก้ไขรายชื่อแผนกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ตอนนี้จะยังไม่มีนะครับ เราจะใส่โดยเพิ่ม กดที่เพิ่มนะครับ ขออภัยนะครับ เรากดแก้ไขก่อน รหัสเราจะใส่ 01 นะครับ ชื่อภาษาไทย แผนกขาย รหัสฝ่ายนะครับ ใส่ 01 ขออภัยนะครับ ก็จะโคกับรหัสฝ่ายก็คือ 01 นะครับ ฝ่ายขายเมื่อบันทึกแล้วก็กด เซฟ แล้วกดเพิ่มนะครับ 02 รหัสฝ่ายก็คือ แผนก ชื่อภาษาไทยแผนก การเงิน ขีด ไม่ใช่ บัญชีขีดการเงินนะครับ รหัสฝ่าย 02 เมื่อทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยก็กด F10 Save นะครับ แล้วก็กด Escape ออก กด Yes นะครับ เราก็จะได้แผนกขึ้นมา 2 แผนกนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยก็กด Escape เราก็จะทำการเพิ่มรายละเอียดตำแหน่งฝ่ายแล้วก็แผนกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ